มาแล้วครับ จำปาดะ ส่วนต้นนี้จำปาดะขนุน จำปาดะขนุนครับต้นนี้ จำปาดะทยอยออกลูกกันแล้ว จริงๆต้นนี้ต้องลูกโตแล้วนะครับ แต่รอบที่แล้วโดนหนอนถล่มไป ก็เลยต้อง กำลังจะมีลูกใหม่อีกครั้ง เฮ้ย มีแล้วนะครับ อันนี้เหมือนมีไข่อะไรมา ชอบมีหนอนนะครับ ไม่ได้ฉีดยา อุ๊ย มีหมามา เฮ้ย ดื้อจริงๆ